เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ ยี่ห้อ เนชั่นแนลนะ เนชั่นแนล รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ตรงไหนรุ่น อ้าวข้างหลังไม่มีนะ ข้างหลังไม่มีรุ่นอยู่ตรงตูดพลิกตูดพลิกตูดพลิกตูดขึ้นมา เอ๊บ นี่นี่รุ่นอยู่นี่นะรุ่นอยู่ตั้งตูดรุ่นอยู่ตรงตูดนี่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 นะ พัดลมไฟฟ้ากระแสสลับชนิดตั้งโต๊ะ รุ่น F ขีด B E สามสามเก้านะขนาดสามร้อย มิลลิเมตร นะรุ่นนี้นะรุ่นนี้ F ขีด B E สามสามเก้านะ อาการเจ้าของบอกว่าเปิดไม่ติดนะ เปิดไม่ติดไฟไม่เข้านะเปิดไม่ติดไฟไม่เข้า นะเดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าอาการเปิดไม่ติดไฟไม่เข้ามันเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวช่างทวีปเสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กก่อนอ้าวนะช่างทวีปจะเสียบปลั๊กแล้วนะหนึ่งสองสามเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วเสียบปลั๊กแล้ว อ่าอันนี้เป็นปุ่มกดเป็น แผงวงจรนะเป็นแผงวงจร อันนี้ off นี่ off นี่ on speed อยู่ปุ่มเดียวกันนะกด on นี่กด on นะอ่ะลองกด on ได้เป็นไงนะหนึ่งสองสาม on ไม่หมุนนะ ไม่หมุนนะไม่หมุน พัดลมไม่หมุน ไฟไม่ขึ้นเลยนะ ไฟก็ไม่โชว์นะ เนี่ยนะ เห็นไหม ไฟก็ไม่โชว์ ไฟก็ไม่โชว์นะ กดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เงียบสนิท โอเคนะ เปิดไม่ติดนะ เปิดไม่ติด เปิดไม่ติด ไฟไม่โชว์ โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะถอดปลั๊กออกก่อนนะ อย่าเล่นกับไฟนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ปลอดภัยไว้ก่อน ฝรั่งบอกว่า safety first นะแหม เออ ซ่อมกับช่างทวีปนี่ ได้ภาษาอังกฤษไปด้วย <laughs> safety first <laughs> นะ โอเคนะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะจับพัดลมนอนนะ จับพัดลมนอน จับพัดลมนอนปึ๊บ อืม นะ จับพัดลมนอนเพื่อที่เราจะเปิดฝา ฝาครอบตูดพัดลมเนี่ยนะ เราจะมาตรวจสอบสายไฟกันนะ นะ ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะ เราก็จะต้องมาตรวจสอบไล่ตั้งแต่สายเสียบปลั๊กนี่เข้าไปเลยนะ นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ขันน็อตออกมาสี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ นี่สองตัว ห้า หก อ่า ทั้งหมดหกตัวนะ ขันออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง หก เอาละออกมาแล้วหกตัว นะ เราก็เปิดออกมานะ เปิดฝาครอบฐานออกมา เอาละออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อ้าวแล้วนะ ต่อไปนะ เราก็จะเห็นแผงวงจรแล้วนะ เป็นแผงวงจร เดี๋ยวเราก็จะถอดแผงวงจรออกมานะ มันจะมีน็อตยึดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สี่ตัวนะ ขันออกมา หนึ่ง สอง สามอีกตัวหนึ่ง สี่เอาละออกมาแล้วนะสี่ตัวสี่ตัวนะ อ่าแล้วก็ยกแผงออกจรออกมา ยกออกมานะ ยกออกมาออกมาแล้วออกมาแล้วนี่นี่นะเราก็จะเห็นแล้วนี่เป็นแบบนี้นะ แผงวงจรนะเนชั่นแนลนะเขาจะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นนะก่อนอื่นนะ อาการนะเปิดไม่ติดไฟไม่โชว์นะไฟไม่เข้านะอาการแบบนี้นะพัดลมไม่หมุนเปิดไม่ติดไฟไม่เข้า อันดับแรกเลยนะเราก็จะต้องมาเช็คสาย นี่นะสายไฟที่ที่เสียบนะ สายไฟที่เสียบปลั๊กแล้วมาเข้าแผงวงจรเนี่ยนะ ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะ นะวิธีตรวจสอบนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ใช้มิเตอร์เข็มนะตั้งไปที่อ่าคูณสิบเลยอ่ะ นี่นะ ตั้งที่คูณสิบโอห์มนะนะคูณสิบโอห์มเลยนี่นะตั้งไปที่คูณสิบเลยนะไม่ต้อง adjust zero นะเพราะเราไม่ต้องการค่าที่แน่นอนนะวิธีตรวจสอบวิธีตรวจสอบนะเราก็ไล่สายไปเนี่ย นะมันจะมีสายสองสายนะสาย L สาย N นะแต่เราไม่รู้อันไหน N อันไหน L นะไล่สายเข้าไปนี่นี่นี่นะ ไล่สายไปไล่สายไปเนี่ยมันก็จะมาเข้านี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เข้าตรงนี้อันหนึ่งนี่ เอ ซี สองนี่ L นี่เห็นไหมนี่นะสายไฟมาเข้าจุดนี้จุดหนึ่งนะสาย L นะ ส่วนสาย N นี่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 ก็มาเข้านี่นี่เห็นไหม เอ ซี หนึ่งนี่มาเข้าสองสองขานี้นะเข้าสองขานี้เดี๋ยวเราก็จะเอา เอามิเตอร์นะมาวัดที่สองขานี้นะสองขานี้เดี๋ยวเราก็จะเอาสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ สายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มไปที่ขาเสียบปลั๊กตัวผู้นี่เลยนะ เสียบไปเลยขาใดขาหนึ่งก็ได้นะ เนี่ยเสียบไปก่อนนะเสียบไปก่อนนะข้างใดข้างหนึ่งนะเสียบไปก่อน นะจะเอาสายสีดำหรือสีแดงก็ได้นะไม่มีผลนะ ไม่มีผลเราจะวัดว่าสายไฟเนี่ยมันขาดไหมถึงกันไหมนะเนี่ยเสียบไป เนี่ยนะ เสียบไปแล้วนะทางวิบเสียบไปข้างหนึ่งนะส่วนปลายอีกข้างหนึ่งเราก็ไปจิ้ม ที่ปลายสายปลายสายปลั๊กเนี่ยที่มันเข้าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยนะจุด L เนี่ยนะแล้วดูเจ๊เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะ ถ้าสายไม่ขาดนะเข็มมิเตอร์ต้องขึ้นนะเดี๋ยวตั้งวิบจะทำให้ดูนะเนี่ยเนี่ยนะจิ้มไปนะ จิ้มไปนะส่วนปลายสายมิเตอร์อีกข้างหนึ่งก็ไปจิ้มที่นี่เนี่ย นี่นะจิ้มตรงนี้นะจิ้มตรงนี้เราดูมิเตอร์ได้ขึ้นไหมนะอ้าวทวีปจะจิ้มแล้วนะ นี่เราดูมิเตอร์ได้เข็มมิเตอร์ได้ขึ้นไหมนะอ้าวหนึ่งสองสามโชว์ขึ้นไหมเข็มขึ้นเห็นไหมนะนี่ขึ้นไหม เข็มขึ้นนะ เข็มขึ้นก็แสดงว่าสายไม่ขาดนะ สายข้างนี้ไม่ขาดนะสาย L ไม่ขาดสายข้างนี้ไม่ขาดนะใช้ได้ใช้ได้นะโอเคนะ เดี๋ยวเราก็ อ้าวเปลี่ยนข้างนะเปลี่ยนข้างมาเสียบข้างนี้มั่งนะมาจิ้มข้างนี้มั่งนี่มาจิ้มข้างนี้มั่งนี่ นะจิ้มทางนี้มั่งนะ นี่ส่วนปลายปลายสายสีดำนี่นะนี่เส้นนี้นะจิ้มเส้นนี้นะ แล้วดูมิเตอร์ได้ขึ้นไหม นะดูเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นไหมนะอ้าวช่างทวีปจะจิ้มแล้วนะหนึ่งสองสามโชว์ขึ้นไหมขึ้นเห็นไหม นะเห็นไหมเอาจิ้มอีกทีเด้ขึ้นไหมโชว์อ่าเข็มขึ้นนะเข็มขึ้นเข็มขึ้นเห็นไหม เข็มขึ้น ก็แสดงว่า สายไฟใช้ได้ดีนะไม่มีปัญหาไหนโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คสวิตช์เด้นี่นี่สวิตช์นะ มันมีสวิตช์หนึ่ง สวิตช์สองสวิตช์หนึ่งนี่เป็น off นะ off สวิตช์สองนี่เป็น on นะ เปิด on นะเปิดพัดลมแล้วก็เปิด speed หนึ่งสองสามนะอยู่อันอยู่ตัวเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะมาเช็คสวิตช์เปิดปิดพัดลมซินี่สวิตช์เปิดพัดลมนะว่ายังดีอยู่หรือเปล่า นะวิธีตรวจสอบวิธีตรวจสอบนะ นะเราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณสิบเนี่ยเหมือนเดิมนะ เนี่ยนะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณสิบเหมือนเดิมนะคูณสิบเหมือนเดิมนะ นะแล้วเราก็ไปใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มค่อมไปที่ขาสวิตช์ สวิตช์สองนี่เลยนะนี่ ขามันนี่นี่อยู่นี่ นี่เห็นนะ ที่แผงวงจรจะเขียน เอส ดับเบิลยู สอง นี่ เอส ดับเบิลยู สอง นี่อันนี้คือขาสวิตช์นี่ขาสวิตช์นะเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มค่อมไปเลยนะ เนี่ยนะจิ้มค่อมไปเลยแล้วดูมิเตอร์ได้ขึ้นไหมนะเอานะช่างรีบจิ้มไปเลยนะหนึ่งสองสามโชว์เอาเข็มขึ้นเนี่ย นะ เนี่ย เรายังไม่ได้กดสวิตช์เลยนะเรายังไม่ได้กดปุ่มเลยแต่เข็มขึ้นแล้วเห็นไหม แสดงว่ามันช็อตแล้วนะช็อตแล้วช็อตแล้วนะเดี๋ยวช่างทวีปจะกดกดสวิตช์นะเนี่ยกดปุ่มนี้นะจะกดปุ่มนะกดปุ่มแล้วดูซิเข็มเป็นไงบ้างนะเข็มมิเตอร์เป็นไงบ้างนะ เอาละนะช่างรีบจิ้มแล้วนะช่างรีบจิ้มแล้วนะเข็มขึ้นนะเอาช่างรีบจะกดสวิตช์แล้วนะกดหนึ่งสองสามโชะ อ่านะเข็มก็ขึ้นค้างนะเนี่ย นะช่างรีบกดแล้วนะเนี่ยเนี่ย นะ เนี่ยนะแสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ช็อตแล้วนะใช้ไม่ได้นะ เอาลองสวิตช์ off เซเนี่ยสวิตช์หนึ่งเนี่ยนะเนี่ย เนี่ยสวิตช์หนึ่งนะเดี๋ยวเราลองเช็คสวิตช์หนึ่งเซเป็นไงนะเอากดชึบนี่อันนี้ช่างวิบยังไม่ได้กดสวิตช์นะเห็นไหม นะยังไม่ได้กดสวิตช์เลยนะยังไม่ได้กดสวิตช์เข็มไม่กระดิกเห็นไหมเนี่ย เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะลองกดสวิตช์นะ เนี่ยสวิตช์เบอร์หนึ่งนี่อยู่นี่นี่ตัวนี้นี่ อันนี้นะสวิตช์ off นะสวิตช์ off เดี๋ยวลองกดดิ ช่างวิบจะกดสวิตช์แล้วนะหนึ่งสองสามโชะไม่กระดิกเลยนะเข็มไม่กระดิกเลยนะเข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยนี่ นะ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ จะมาเปลี่ยนสวิตช์กันก่อนนะเปลี่ยนทั้งสองอันเลยนะเปลี่ยนทั้งสองอันเลย แล้วก็ถอดออกมานะดึงออกมา อืมออกมาแล้วตัวหนึ่งออกมาแล้วตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ อืมออกมาแล้วสองตัวนี่นะ ออกมาแล้วสองตัวสองตัวนั้นอ้าวนะช่างทวีปขอเวลาไปเบิกอะไรมาก่อนนะ คอยสักครู่ อ้าวละนะช่างทวีป ก็ได้เบิกอะไรมาใหม่แล้วนะ limit switch สองตัวนะเบิกมาใหม่แล้วเบิกมาใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยนะนี่นะ เปลี่ยนทั้งสองตัวนะเปลี่ยนทั้งสองตัวอ้าวนะใส่ไม่ได้ต้องตัดปลายก่อนนะนี่นี่นี่ นะต้องตัดปลายก่อนนะตัดปลายก่อนไม่งั้นใส่ไม่ได้นะคับรูนะ ตัดปลายก่อน อืมนะตัดปลายออกก่อน อืมนะ ตัดปลายออกก่อนไม่งั้นใส่ไม่ได้นะคับรูคับรู เอาละนะแล้วก็ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลย นะเราก็เอามือกดสวิตช์ไว้นะ เนี่ยกดสวิตช์ไว้นะมันจะได้แนบแน่นไปกับแผงวงจรนะ นะมันจะได้ลาบไปกับแผงวงจรนะกดสวิตช์ไว้เนี่ยกดสวิตช์ไว้แล้วเราก็บัดกี นะหนึ่งขา นะ เอาละข้างนี้เสร็จแล้วนะอีกข้างหนึ่งข้างนี้ off off นะกดสวิตช์ไว้นะกดให้มันแนบไปกับแผงวงจรนะ อึ๊บอ้าวหนึ่งเอาละนะ นะกดสวิตช์ไว้นะกดสวิตช์ไว้ เอาละ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะตัดนะขาที่มันยาวเนี่ยนะตัดออก ตัดออกเลยนะตัดออกเลยโจ๊ะ โจ๊ะ โจ๊ะ เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ นะไต่กลับเข้าที่เดิมเลยนะไต่กลับเข้าที่เดิมเลยนะแล้วก็ไต่เข้าไปเลยไต่เข้าที่เก่าเลย น็อตยึดสี่ตัว หนึ่ง สอง สามอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สี่เอาละเรียบร้อยใส่แผงวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฝาปิดตูด ฝาปิดฝาปิดใส่ไป น็อตยึดหกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง หกเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยจับพัดลมตั้งเลยนะจับตั้งเลยจับตั้งเลยนะมันนอนมานานแล้วนะเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว อืม เอาละนะช่างทวีปก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะเปลี่ยน limit switch สองตัวนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะช่างทวีปจะทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะว่าจะใช้ได้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วเสียบปลั๊กแล้วนะนี่ off นะนี่ off นี่ปุ่ม on นะอ้าวเดี๋ยวเราเรากด on เลยเท่นะเอาหนึ่งสองสาม on อ้าวดังปิ๊ดเห็นไหม พัดลมหมุนแล้วนี่พัดลมหมุนแล้วนะหมุนแล้วหมุนด้วยสายด้วยแล้วนะ โอเคนะเอากด speed เบอร์สองได้เบอร์สองอ้าวเบอร์สองก็หมุนนี่เร็วขึ้นไปอีกนะ เร็วขึ้นไปอีกอ้าวเบอร์สามเซเบอร์สาม ปิดนี่จะได้ยินเสียงปิดนะอ้าวเบอร์สามนี่เบอร์สามก็เร็วสุดแล้วนะ โอเคนะพัดลม ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ